เนี่ย มันจะออกฟ้าๆเขาเรียกว่าอะไร ที่เหลือก็ไม่ค่อยจะเข้มเท่าไหร่ มีกันหนึ่ง มันรู้สึกว่ามันจะเข้มกว่าบ้านกว่าเมืองเขานั่นเนี่ย ก้อนนี้ชัดกว่าเพื่อน ก็สวัสดี people สายหิน <laughs> มาอีกแล้วเจอเจอเจอทีเด็ดเจอทีเด็ดที่นี่ หินเยอะอยู่นะ ก็เป็นเหมือนกับไร่สับปะรด อันนี้อยู่ที่ระยองเนี่ย หินสวยๆทั้งนั้นเลยดู อืม แค่เนี้ย ก็ถือว่าแตกต่างกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นหินอะไรนะ ว่ามันดูคล้ายๆกับแบบหินโมลาปะ หินอาเกตนะนะใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆหินอาเกตเยอะเลย นี่นี่นี่อีกที่หนึ่ง อันนี้ควอต ควอตแต่ว่าสีมันแปลก ที่หนึ่งกระจัดกระจายทั่วไปเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นสีประมาณเนี้ย ว่าลักษณะนี้มันน่าจะมีแบบพวกพลอยพวกอะไรสวยๆนะนน นี่นี่นี่อีกอันหนึ่ง มันสีมันสวยสีมันแปลกดี ดู มันมีเฉพาะแถวนี้นะเนี่ย เท่าที่เดินดูมาเยอะมากเดินจนเหนื่อยเดินจนท้อ นี่ดู สีของมัน เดี๋ยวลอง อันนี้มันอยู่ข้างๆทางนะเนี่ย ระยองเฮ้ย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  โอ้โห <laughs> ปะโถเอ้ย แก้วไอ้เรานึกว่ามรกตซะแล้ว เหมือนนะดูแบบ ดูเงี้ยลองเฮ้ยเลยอะ อันเนี้ยอันเนี้ยใสอันนี้ใส อืม มีความโปร่งใสสูง ก็เป็นแค่ควอตซ์แหละพวกแคลไซต์เนาะ ใช่ไหม ก็โปร่งใสดีแต่มันร้าวข้างในเนาะ ดูฝั่งนี้สวยหน่อย โอ้โห พอ เดินแบบกลางนั่งนั่งแบบกลางทางเลยอะ ประมาณว่าที่นี่กูใหญ่อะ บรรยากาศเหมือนในหนังอันเนี้ยไอ้ หนังอะไรนะหนังจีนนะเวลาแบบพวก จอมยุทธเขาเดินทางไปแล้วไปปะกันกลางป่าอย่างเงี้ยแล้วก็ซัดกันอย่างเงี้ย ไงคือไหมบรรยากาศได้นะสวยดีแต่ผมว่าผมชอบก้อนนี้ว่ะ มันมันออกประกายประกายอ่ะไม่รู้เว้ย ดู มันเป็นก้อนแคลไซด์แหละ ควอตหรือแคลไซด์ไม่รู้เขาเรียกอะไรวะ เนี่ยมันออกสีนะเนี่ยเนี่ยดูเอา ดูเอาเนี่ย เนี่ยดูเอาเนี่ยเอา เอาเนี่ยเอา มันมีสีอ่ะ เดี๋ยว เอา เอาก้อนที่ถูกใจไว้ก่อนแต่ก้อนนี้มันแปลก มันสวยอ่ะ ส่วนใหญ่หินตรงนี้จะเป็นอย่างนี้เลย สำหรับคนไม่บ้าคงจะมองไม่ออก ถ้าเป็นคนแบบบ้าหินอย่างผมเนี่ยมันจะ ตามจะมันจะมอง แถวนี้ทั้งนั้นเลย เนี่ย มันหยอกฟ้าฟ้าเขาเรียกว่าอะไรวะอย่างนี้ว่าเขาเรียกไอ้นี่เป้าวะ เขาเรียกไอ้ เขาเรียกอะไรวะ น่ะ เนี่ยออกฟ้าฟ้าทั้งนั้นเลยนะดูดีๆฟ้าทั้งนั้นเลย เขาเรียกว่าอะไรวะมันก้อนมัน เอ่อ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนภาพถ่ายทะเลอะที่ที่เมืองนอกเขาเขาเก็บ ได้ เนาะ แต่ว่ามันมัน มันสวยนะนนท์นนเต็มไปหมดเลย ทางโน้น เห็นสีฟ้า อาจจะเป็นหยกป่าวะ ไม่น่าจะเป็นหยกดูใกล้ๆมือควอตนี่แหละ แต่ว่ามันมีสีเว้ย ยิ่ง ยิ่งเดินผ่านนี่แบบ ถ้าคนชอบมองจะมองเห็น แต่ถ้าคนไม่ชอบมองก็จะไม่เห็นละ ดูดูดีๆนะ สีฟ้า อุ้ยบรรยากาศแบบ ดู เหงื่อแตกเหงื่อแตนนั่นนะ แต่ละมันมันมันบรรยากาศเนาะ นี่ใช่ว่าเดินไปเดินมานี่เจอแบบ ไอ้ ไอ้จอมยุทธ แก๊งจอมยุทธอันนี้กูก็บ้าไปละ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยนะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่รอยผู้คนสัญจรไปมา แต่เขาไม่มองอะ เหมือนมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติเขาเปล่าวะ แต่สำหรับผมผมว่ามัน ติดตาตึงใจน่าดูนะเรามาเจออย่างเงี้ย ขนไปให้หมดเลยไหม <laughs> มันจะเป็นสีอย่างเงี้ย ซะเยอะเลยเนี่ย มีมีมีกันหนึ่ง มันรู้สึกว่ามันจะเข้มกว่าบ้านกว่าเมืองเขานั่นเนี่ย รู้สึกเข้มว่ะ เข้มนะ ออกฟ้าเข้มกว่าเพื่อนเขาอะ โดย ถ้าเทียบกับก้อนอื่นๆเอา นี่ อันนี้รู้สึกจะเข้มกว่า ในลองเอาอันนี้มาส่องดูสิ ดู เนี่ย มันไม่ใช่ว่าหินแต่นี่นั่น ตัวก้อนนี้ มันคืออะไรวะ พอเราแสงส่องมัน ผู้ทางนี้ ออกเข้มๆเลยอะ อันนี้ก้อนนี้เนาะ สีมันก็ ออกเหลืองเนาะ จะออกเหลืองๆดูก้อนนี้ที่เจอเมื่อกี้ ก้อนนี้ชัดกว่าเพื่อน แต่เนื้อมันร้าวๆเลงแตกๆเหมือนกับพวกนี้เลย ก็สรุปว่าเจอก้อนนี้ก้อนหนึ่งละ ที่แบบสีเข้มๆกับเพื่อนเนาะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยจะเข้มเท่าไหร่ อันนี้สีออกจืดๆไปหน่อย อันนี้ก็สี สีออกฟ้าอยู่แต่มันไม่ได้ฟ้ามาก มันก็สู้ก้อนนี้ไม่ค่อยจะได้ สรุปว่า คลิปนี้ได้หนึ่งก้อน หนึ่งก้อน เจอของ เจออยู่เรื่อยแถวเนี้ย พอถ่ายด้านนี้มันไม่ค่อยนี่แต่พอเราส่องไฟทะลุมันจะเป็นสี สีอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้แหละ โอเค สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้เพราะมันค่ำละ เดี๋ยวเจอ จอมยุทธ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ